สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้อง TL และน้อง แอล ที สวัสดีครับ วันนี้พาน้อง แอล ที ออกมานั่งเล่นอยู่โฮมตากบ โฮมต้นตากบอีลายาติง นางเอกก็มานำ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปเล่นน้ำ เล่นน้ำขึ้นมาสีลงอีกแล้ว
มาพักกิน มาพักกินขนม
มา มาพากินขนม พากันออกมานั่งเล่นอยู่โฮมตะกบได้มองอยู่ไหมแล้ว เย็นอยู่โฮมตะกบ อยู่ในเฮือนนะฮ้อนแฮงสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเฮ้อืม
พอเป่า
อือไปเล่นน้ำปะเล่นน้ำมีปะน้องอาทีเล่นน้ำหักกะขึ้น
หืม
น้องที่เอวยังบ่ขึ้นอยู่
หืม หืม
ขึ้นมากะลงอีกจนแล่จนกำเบิดแล้วเป็นปะ
แมน
หืม อืม
โอ้
สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับผม อาจารย์สวัสดีครับผมตึ๊ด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 คุณพี่เหนียวตึ๊ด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  อาจารย์ตึ๊ดตึ๊ดที่ไอ้ที่เอานี่ล่ะ โอ้ยในมองอยู่คักแท้วะให้ปักกับลุงเบิ่งดู มัดอูใส่ โหมตะกบแล้วก็มีตะแคร่หน่อยอันนึง
เจ้าที่เอ้ย
เอาไว้ให้น้องอาทีนอนเล่น เออเออ เอาเอ้ยเอา เอาเอาเอ้ยเอายอก เอา พอแล้ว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  พอแล้วเอ้ยเอานี้เนาะ อืมเอ้ยเอานี่ อืมสวัสดีครับผม
น้องแก้มหอมพากันหอมหอม
สวัสดีครับ ว้ายสิจับกล้องแล้วบัดนี้สิจับกล้องแล้ว
ไปกับลุง น้องแก้มหอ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 ม
บ่ น้องเป็นหยังก็
น้องแก้มหอมหอมทุกมือน้อง น้องแก้มน้องเป็นพื้นหมดแล้ว
บ่หอมแต่น้องไง เห็นบ่ เป็นเล่นน้ำอีกบ่บัดนี้
เหมือนมาพักกินขนม
บ่ หากินขนมสิลงสาอีก มึงรู้เห็นแต่สีสุด จนกำเบิดเล่นน้ำ นั่งไปโรงเรียนเกี้ยงออกแน่แล้ว เห็นบ่
แม่
กำเขาอีกแล้วไอทีเอลนี่ มื้ออื่นไปโรงเรียนวันจันทร์ ซักผ้าซักผ้าตากผ้าหากันแล้ว บรรยากาศโคกหนองนาหลังจากที่ตัดหญ้าออกไป แล้วเบิดแล้วอยู่ทางหน้าก็แล้วแล้ว แบนหูแบนตาขึ้นหลาย เบิ่งบักฮุ่งต้นนี้ก็ดกดก
กงมีปลากระปู
หืม
ต้นนี้ยกยก
บ่ บักฮุ่งดกดก ตามกินกับผู้มือนี่เขาได้ตะแคร่น้อยอันนึง ได้ตะแคร่น้อยอันนึงมาตั้งไว้ ไว้พาน้องเอลทีก็มานอนเล่นอยู่ข้างนอก มันลมเย็นใต้ต้นตะกบตอนนี้ต้นตะกบเป็นโฮมหมดแล้ว เอารถเอายังมาจอดได้เพิ่นแล้ว โฮมต้นตะกบโฮมโฮมต้นดูมีต้นดูต้นนึงอยู่นี่ มาบัง <laughs> บังแดดพอดีแดดส่องจักหน่อย <laughs>
<laughs> นั่งนั่ง อูขาดพอดี
ผู้คาดพอดี นอนฟังเสียงกบเสียงเขียดยามมื้อแลง เอาเปียกมัน วางให้หยัง
มันยังแห้ง
นอนฟังเสียงกบเสียงเขียด อยู่โคกหนองนา
แบบนี้มันกับจะกล้า
บ่ โคกหนองนาไผ
คนนาพ่อกับแม่กับน้องกับหลาน
บ่
แม่
ของอีหล่ากับน้อง เฮ็ดไว้ให้อีหล่ากับน้อง
แล้วแม่พ่อ แล้วพ่อแม่อะ
แม่ก็พอบ่เอา จักหน่อยสิไปอยู่ประเทศลาวละเลี้ยงลูกใหญ่ละ <laughs> เลี้ยงลูกใหญ่ละสิไปอยู่ประเทศลาวละ ปล่อยให้พากันเฮ็ดต่อบัดนี้
เออ อืม
พอดีอีหล่ากับน้องใหญ่ก็สิได้กินต้นกินหมากไหมบัดนี้ต้นไม้ใหญ่พอดี ก็พาน้องอยู่โคกหนองนาบัดนี้ โอเคบ่
โอเค
<laughs> เป็นหยัง เป็นอิหยัง เอาอีหล่าก็ใหญ่แล้วแหม อีหล่าใหญ่น้องใหญ่แล้วแหม แม่ก็สิมาอยู่ประเทศลาวบัดนี้
แล้วพ่อ
พอกันแล้วแต่พอสิไปแล้วเนาะ
เออ
<laughs>
อุ้ยเนี่ย เนี่ยแล้วคุณหน่อยอุ้ยเนี่ยอยู่ล่างนะ
อ้วนไปนำบ่ ไปนำบ่อยู่ประเทศลาวนะ หึ
วันมาไป
อ้วนบ่ไปอยู่ไม่เอวนะแฮง
โอ้น้ำเลย
แฮงเพิ่นนี่
โอ้โหแม่
ฮะ ตึงดึงตึงดึงตึงดึงตึงตึงดึงตึงตึงดึงตึงดึงตึงจะขันเช้า นอนลงโอ้ย โอ้ยอาจิปูจีปูอาจิปูปะปะกรึ อะจึงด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 ึงอะดึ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  อะปูเตปูเตปูเต อะปูเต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  อะปูเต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  ตบมืออะตบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามาแพะไม่มาปิดประตูลูดซิบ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 
แพะ แพะไม่มาปิดประตูรูดชิป ชิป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 
อะซิบซิบซิบ อะตบมือแปะแปะ
แปะแปะ
เรียกแพะเข้ามาแพะไม่มาปิดประตูลูด
เรียกแค่เข้ามา แค่ไม่มาปิดประตูรูดซิป
ซิบซิบ
ซิป
ซิบซิบซิบ
ซิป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 
อะซิบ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  อืมอืม อีโบในวันนี้กำแพงไผ กำแพงไอ้เอี่ยวแม่นบ่
แมน
ฮะ
แมน
แหงบ่ธรรมดาแหงเพิ่นนี่ หืม
ไข่เป็ด เป็ดกำลังงาน
นี่ตอนนี้ก็ตัดหญ้า ออกหมดแล้วเป็นหูเป็นตาแล้ว อันนี้เป็น มะอึของน้องปิ้นจงไว้ มือเซา นี่เด็ดไปแล้วไปนึ่งแล้ว ต้นจานต้นหยังก็ใหญ่หมดแล้ว ฟังเสียงเครียดไปพร้อม
แม่ขามัน
บ่หนาวบ่ลูกไปเปลี่ยนผ้าบ่
หัวหนาว
โอ้บ่หนาวแล้วสิเล่นอีกแม่นบ่
เบอร์แมน แล้วไม่ย่างคือตัวแห่งชื่อ
ฟังเสียงเครียดไปพร้อม ต้นจานก็ใหญ่แล้ว
แมน
ต้นจานใหญ่แล้ว อีกปีสองปีก็สิบ่ออกดอกแล้วบ่นี่
เขาย่างถ่ายน้ำปากกับลุงเหรอ
ตัดหญ้าออกแล้วก็ เป็นหูเป็นตาขึ้นหลายเติบ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นไม้โซนทางพุ่น ส่วนหลายต้นไม้สิอยู่โซนทางพุ่น ต้นยังบ่ใหญ่ปานใดมันก็เลย เบิ่งแปลนหูแปลนตาคือจั่งยังบ่มีอิหยัง แต่ว่าต้นไม้ก็ลงกับเบิดคูอันคูแนวแล้ว มักอันใดก็เอามาปลูกไว้ อีกสองสามปีข้างหน้าก็สิบ่ได้กินอยู่บ่ ต้นมะพร้าวน้ำหอม ต้นมะพร้าวน้ำหอมอยู่ทางพุ่นก็หลายต้นพุ่น
และกาดต้นนี้อย่างนี้แม่
อันนี้ต้นตะกบลูก
ต้นตะกบลูกสอง
อืม ทางนั้นสิเป็นต้นมักม่อนนะนี่ ต้นมักม่อน ต้นแค นี่ปลูกตั้งแต่ออกมาอยู่แรกๆต้นแก้วมังกร ต้นไหน ลำไยลิ้นจี้มักม่วง ลงก็เปิดคูเหนียวแล้ว
แม่
ต้นมะเงาะก็ลงไปแล้วแล้วก็ ตายต้นมะเงาะเพราะว่าดูแลบ่ได้
แม่ละกะไม่ได้รดน้ำ
จ้า
เพราะว่าบ่มีเวลามาเฮ็ดน้ำมัน
บ่อีลาคือบ่มีเวลา
บ่ฮู้เวลาเล่นน้ำ
อืม นี่สิเป็นคลอง คลองกระเต็มแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกเลยพี่น้อง ฝนตกเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี้ อืมอันนี้สิเป็นคลองน้ำ
อยากกระโดดน้ำเล่น
อันนี้สิเป็นต้นมะลินจี้ ต้นมะลินจี้
หอยเชอรี่
ต้นมะม่วง ต้นมะลินจี้ ต้นมะม่วงทางนี้เนาะ ต้นสลิงปิงกะใหญ่แล้ว
มีปลากับลูกต้น
รู้สึกว่าต้นมะกอกน้ำของน้องปิ้นนะ ออกมากแล้วอยู่ฝั่งพุ่น เริ่มออกมากแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลง โคกหนองนา ของน้อง TL และ แอล ที อืม ฟังเสียงกบเสียงเขียด อยู่โคกหนองนา ยามมื้อแลงแต่เว้นกำลังตก
ตกดิน
กำลังตกดิน ตัดหญ้าไปกับแปนหูแปนตาขึ้นหลาย ต้นมะฮุ่งทางหลังนะเป็นมากออกหลายค่ะ ที่น้องปิ้นปลูกไว้นะ
จะบัก
เป็นมาก ต้นหนึ่งน่ะล้มอยู่ ต้นหนึ่งน่ะล้มอยู่หั่น ต้นนั้นเป็นมากแล้ว ทางพ้นกำลังออกมาก อันนี้เป็นหลังบ้านเด้ออันนี้ อันนี้ต้น อันนี้ต้นไอ้ กล้วย
แม่จ๋า
ของ
นี่มัน
เอฟ ซี ส่งมาให้น้องปิ้นก็เลยปลูก ปลูกที่ใหม่ก็แตกยอดออกหลาย แตกยอดแตก หน่อออกหลาย แต่ว่ายังบ่ทันเป็นมากไหม เดี๋ยวถ้าเบิ่งสิเป็นกล้วยหยัง ต้นใหญ่ใหญ่ เป็นมากนี่คือสีหน่วยใหญ่แฮง
กล้วยแดง
อันนี้สิเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ต้นมะม่วง ต้นมะลำไยทางใน ตัดหญ้าออกไป ก็สิใส่ปุ๋ยบัดนี้ ปุ๋ยเฮาก็สิเอาขี้หมู ขี้หมูที่เฮาเลี้ยงไว้แหละหั่นล่ะ สิเอามาใส่ต้นไม้บัดนี้ โฮมนี่ จอดรถได้แล้ว จอดรถแล้วก็เป็นมองอยู่ยามเว็น ต้นตะกบ เป็ดกะย่างเล่น สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สบายดี
ฮัลโหลเยือนบ่
Hello
แน่
Hello
เป็นกี่หลาย
กำแพงพ่อนะ
Hello
อันอยู่หันบ
กำแพง่พ่อนี่
เฮ้ยขาใหญ่อะ
กำแพงพ่อป่ะ
เฮ้ย มึงตาเดือนน่ะ
อู้อู้อู้
มึงน่ะ เฮาใช่หยังระวังยุงนะคำละเด้อ
อืมอืม อืม
มีฮอตอัน บวกควายพร้อม เขาเอิ้นบวกควายอยู่บ่
อืม ปลัก
ฮะ
จมปลัก บวกละภาษากลางเอิ้นปลัก
บ่ มีบวกควายพร้อมพอดีเขาเจ้าเอาควายมาเลี้ยง ตรงข้ามกับอันโคกหนองนาเฮา
นอนฟังเสียงเขียดจะหน้าห้องเอ็ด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 
อืม
เนาะกำแพงเนาะ อืมกำแพงพ่อวะนี่
คนขี้ลาย
กำแพงพ่อบ่
คนขี้ลาย
กำแพงพ่อบ่
คนขี้ลายใหญ่ว่ะ
นี่
มีบวกควายเห็นบวกควายจั่งซี้แล้วกับทุ่งนาจั่งซี้คิดฮอดบ้านแรง ฟังเสียงเขียดไป
กำแพงพ่อบ่นี่
นอนนา
นอนนาแล้วเสียงเขียดจั่งซี้
อืม
อีกบ่โดนก็คือสิได้เมือแล้วมั้งถ้าน้องTLปิดเทอมก่อน
เอเอ เอ เอ
น้องเนาะ
เอเอ
อ่าบ่กวยเอ
เอารับรับรับปฏิรับกันกัน
เอ
ไปสิรับกันกันฮะ
เอ
เอ้ยเป็นคนกวย สองไอ้น้องบ่นี่
นอนแล้ว
สองไอ้น้อง
อืมอ่ะ ไอ้กับน้อง
ที่นอนเลยที่นอนเลย
ไอ้กับน้อง
กับน้อง
อายกับเนอ
อืม
พาเจ้าอาละวาดน้อย
อืมอื
เจ้าอาละวาดโคกน้องนา
ม อืมอืม
เจ้าอาละวาดขาใหญ่บ่
อืมอืม
ฮะ เอามาเล่นข้างนอกสวน
อืมอ
พากันืนั่งเล่นยามมื้อแลงจะนั่งก็สิเข้าไปในเฮือนแล้ว
ม
ตาเอ๋
อืมอืมอุ้ย
ตาเอ๋
พ่อไม่ได้ใส่เสื้อเลย
เดี๋ยวจังเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจแม่ปิ่นน้องTLแน่เด้อ สบายดี
สบายดีไหมโอ
สบาย้ด
ยีถ่ายอะไรเนี่ย ยังไม่ได้ใส่เลย
สบายดีครับ
บายดี